สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการจะขายบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะตั้งราคาขายยังไงนะคะ วันนี้เรามีวิธีการในการตั้งราคาขายเบื้องต้น ให้ลูกค้าเนี่ยได้ตั้งราคาขายกันเองแบบคร่าวๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือถ้าลูกค้าเนี่ยยังผ่อนกับธนาคารอยู่นะคะ เบื้องต้นเลยเราต้องไปเช็คยอดก่อนค่ะ ที่ธนาคารนะคะ ที่เราจำนองอยู่ว่าเราติดจำนองแบงก์อยู่เป็นยอดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ พอเราทราบยอดจำนองแบงก์แล้วเนี่ย เราก็นำยอดที่จะต้องชำระคืนแบงก์นะคะ มาบวกกับยอดค่าใช้จ่ายณวันโอนที่กรมที่ดิน ก็สามารถนำเลขโฉนดที่ดินนะคะ ไปสอบถามที่กรมที่ดินได้ว่าถ้าเราจะโอนบ้านวันนี้กำหนดวันคร่าวๆให้เขาก่อน เราจะต้องเสียค่าโอนเท่าไหร่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะคำนวณให้นะคะนำยอดค่าใช้จ่ายวันนั้นนะคะ คิดเหมารวมไปเลยค่ะ ค่าโอน ค่าจำนอง แล้วก็ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่กรมที่ดินนะคะนำทั้งก้อนเลยไม่ต้องยังไม่คิดว่าจะต้องแบ่งให้ผู้ซื้อเท่าไหร่ผู้ขายเท่าไหร่นะคะนำทั้งก้อนมาบวกกับยอดที่เรายังติดธนาคารได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราจะต้องใช้ตัวแทนในการที่จะขายบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนมากค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3-5% นะคะ ถ้าเกิดเราจะต้องขายที่ 2 ล้านนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 3% ก็คือ 60,000 บาทนะคะ ก็นำ3ส่วนค่ะ นำราคาบ้านที่เรายังติดจำนองแบงก์อยู่ บวกค่าใช้จ่ายณวันโอนทั้งก้อนนะคะ บวกค่าคอมมิชชั่นนะคะ 3 ส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราบวกแล้วเนี่ย เราก็สามารถมาตั้งราคาขายได้นะคะ พอเราตั้งราคาขายได้อันเนี้ยก็คือเป็นตัวเลขสุทธิที่ save ว่าเราจะไม่ต้องแบบควักเงินส่วนตัวนะคะ ไปจ่ายส่วนต่างที่ธนาคาร แต่พอเราได้ ตัวเลขยอดราคาขายบ้านแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเทียบอีกค่ะ กับราคาในท้องตลาดค่ะ ว่าสมมติเราเช็คมาแล้วค่าบ้าน ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดิน ค่าคอมมิชชั่นตัวแทนขายนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยได้ 2 ล้าน เราก็ไปเช็คบริเวณข้างเคียงระยะ 10 กิโลเมตร เป็นวงกลมรอบโครงการบ้านเรานะคะ ว่าบ้าน ไทป์เดียวกับเราขนาดเดียวกันใกล้เคียงกันเขาขายอยู่กัน แบบมือสองนะคะ เขาขายกันอยู่เท่าไหร่ แบบมือหนึ่งเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ แล้วเราก็มาเทียบกับราคาที่เราตั้งขายนะคะ ว่า ปัจจัยที่ตัดสินใจเลือกลูกค้าจะเลือกซื้อบ้านเราไหมนะคะ อัตราราคานะคะ วิธีการเช็คก็คือเช็คในโครงการหมู่บ้านเราก่อนก็ได้ว่ามีหลังไหนที่เขาขายบ้างที่เป็นบ้านไทป์เดียวกับบ้านเราหรือใกล้เคียงนะคะ โทรสอบถามดูว่าเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดราคาที่เราขายกับราคาเพื่อนบ้านข้างเคียงมองด้วยสายตาแล้ว ราคาใกล้เคียงกันเรามองไปเราก็อยากจะซื้ออย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะขายได้ในราคานี้ แต่ถ้าเกิดเราไปสอบราคาแล้วปรากฏว่าราคาที่เราตั้งขายเนี่ยสูงกว่าทุกหลังเลย อันเนี้ยเราก็มีความเป็นไปได้ที่จะขายได้ แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราไปเช็คแล้วราคาที่เราตั้ง ต่ำกว่าทุกหลังเลย อันนี้ก็ง่ายเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเพิ่มราคาหรือเราอยากจะขายราคานี้ ถ้าเราขายราคาที่เราตั้งอันนี้ก็อาจจะทำให้ปิดการขายได้เร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้จริงๆเลยว่าเราควรจะตั้งราคาขายเท่าไหร่ ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประเมินนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินไปประเมินบ้านให้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วแต่ว่าขนาดของบ้านขนาดของที่ดินขนาดเท่าไหร่นะคะ เขาจะคิดออกมาเป็นตารางเมตรละกี่บาทนะคะ หรือเหมาๆกันไปก็ลองติดต่อได้มีหลายเจ้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยมีอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับอสังหานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ 093-396-2949 นะคะสำหรับทุกคำถามนะคะ เราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้นะคะ เพื่อ ให้ลูกค้าเนี่ยได้นำไปลองวางแผนดูนะคะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ สวัสดีค่ะ